สวัสดีค่ะโอนะคะชรินทร์รัตน์พานิชชาติค่ะ
그리고 사랑이 있다는 걸 알게 됐니.
สวัสดีครับเบิร์ดนะครับส่วนใหญ่เพื่อนจะเรียกว่าตี๋ครับ ชื่อจริงก็ณัฐพร อิโสพลกุลครับ
달콤한 기분일까? 어두운 골목길
ผมเกิดที่จังหวัดอุดรธานีครับจบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูลนะครับ จากนั้นก็มาเรียนต่อป.ตรีที่คณะวิศวกรรมไฟฟ้าม.ขอนแก่นนะครับหลังจากจบป.ตรีนี่ก็มาเรียนต่อปริญญาโทเลยที่คณะวิศวกรรมไฟฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับ ก็หลังจากจบจุฬานี่ก็ ทำงานได้ประมาณสัก5-6 ปีครับก็ เริ่มสนใจการบริหารธุรกิจละก็เลยตัดสินใจมาเรียนต่อป.โท MBA ที่ม.ธรรมศาสตร์เพิ่มเติมอีกใบหนึ่งครับ ปัจจุบันก็ทำงานที่ บริษัท consult ให้กับบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับเขาทำงานมาได้8 ปีแล้วครับ
ส่วนโอนะคะก็เป็นคนนครศรีธรรมราชค่ะจบชั้นประถมแล้วก็มัธยมศึกษาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะจากนั้นก็มาต่อชั้นปริญญาตรีที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะหลังจากนั้นก็มาต่อชั้นปริญญาโทที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะตอนนี้โอก็ทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้าอยู่ที่บริษัท Black and Veatch ค่ะ
만 떨리게 해. 어떻게
ผมเป็นคน
그럼 달콤하게 하루하루 더 깊게 아
เอางั้นเหรอครับ
까운 얼음 같기만
โอ้เขาเป็นคนจิตใจดีครับเป็นคนง่ายๆสบายๆไปไหนมาไหนได้ด้วยกันทุกที่ครับคุย ได้ด้วยกันทุกเรื่องก็เป็นคนที่รักสัตว์ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเหมือนกันก็คอยดูแลเอาใจใส่ผมในทุกๆเรื่องเลยครับ โดยเฉพาะตอนที่ผมไม่สบายนี่จะดูแลดีมากเป็นพิเศษเลยครับเป็นคนที่คอยห่วงใยสุขภาพร่างกายผมตลอดเวลาครับ
พี่ตี๋นะคะเขาเป็นคนเงียบๆอะค่ะไม่ค่อยพูดนะคะ คือต่อหน้าคนอื่นเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าเรียบร้อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนขี้เล่นนะคะเวลาอยู่กันสองคนเนี่ยเขาจะชอบหามุกมาหยอดมาแซวตลอดเวลานะคะแล้วก็เป็นคนที่ถือเอาธรรมะเนี่ยมาเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจในการดำเนินชีวิตมากจนบางทีเพื่อนแซวว่าเฮ้ย แกไป นิมนต์เขามาจากวัดไหนอะนะคะคือเขาเป็นคนที่รักษาศีลห้า ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เจ้าชู้ แล้วก็เป็นคนขยันประหยัดอดทนแล้วก็เป็นคนที่มีเมตตามากค่ะ
리 떠날까봐
งั้นเดี๋ยวเรียกพี่ตี๋มาคุยด้วยกันเลยไหมคะ
나도 알지 못했지만
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะครับ
I love you. 난 핑크빛
ผมเจอโอครั้งแรกตอนเรียนป.โทที่จุฬาครับ รู้สึกวันนั้นจะเป็นวันปฐมนิเทศครับ เห็นครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจครับ ตรงสเปคเลย ตัวสูง คิ้วเข้มครับ แต่ก็ได้เก็บไว้ในใจครับ
말도 안 돼 나도
ใช่ครับ วันนั้นเรายังไม่รู้จักกันนะครับ
미워해봐도 애를 써봐도 숨겨
หลังจากวันปฐมนิเทศก็เวลาก็ผ่านไปหลายเดือนเลยครับ จนกระทั่งมีเทอมหนึ่งที่มีโอกาสได้เรียนวิชาเดียวกันนะครับ
걸 말도 안 되지만 너
ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวฟังผมเล่าก่อนครับ แต่ตอนนั้นก็ได้แต่แอบมองโออยู่ห่างๆครับ ไม่กล้าเข้าไปคุยตรงๆ สุดท้ายก็ต้องให้เพื่อนที่รู้จักโอเนี่ยเข้าไปขอเบอร์โทรศัพท์มาให้ครับ
굴지만 뭐든 받아줄
ก็โดนปฏิเสธครับ ตอนนั้นก็ต้องกลับมาตั้งหลักกันใหม่ครับ
외로워
จนกระทั่งใกล้ถึงวันสุดท้ายของการเรียนวิชานั้นครับ ผมคิดว่าคงจะเจอกันยากขึ้นแล้ว ก็เลยตัดสินใจเข้าจีบโอดีกว่า ก็ได้แรงยุทั้งแรงสนับสนุนจากเพื่อนๆรอบข้างครับ
애를 써봐도 숨겨봐도 안 되는 걸 이러면 돼 자꾸 원해 내게 빠졌다고 말해 꿈을 꿔봐도 너뿐인 걸
จากนั้นก็มาถึงวันลอยกระทงครับ
อ๋อวันลอยกระทงเหรอคะก็ตอนนั้นโอ๋ก็อยู่กับเพื่อนๆน่ะค่ะแล้วอยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาชวนไปลอยกระทงด้วยกันน่ะค่ะ
난 늘 꿈을 꾸었어
ก็ตอบตกลงไปค่ะ
거리에서 키스해보기
แต่สุดท้ายก็โทรไปขอยกเลิกนะคะเพราะว่าตอนตอบรับไปเนี่ยตอบไปแบบงงๆคือขาดสติอะค่ะพอมานึกได้อีกทีก็คือตอบรับไปแล้วก็เลยต้องโทรไปขอยกเลิกทีหลังอะค่ะ
등에 업히기 다섯 번
แต่ผมก็ยังไม่ละความพยายามครับ ทุกครั้งที่เจอกันก็จะเข้าไปคุยด้วยครับ ถ้าเจอที่โรงอาหารเนี่ยก็จะขอเข้าไปนั่งกินข้าวด้วยครับ
네 생각만 해도 한 가지씩 매일매일 매일 너와 다 해볼 거야.
ก็มีเหตุการณ์หนึ่งอะนะคะที่ทำให้โอ๋ประทับใจในตัวพี่ตี๋ก็คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพี่ตี๋เขามาขอนั่งกินข้าวด้วยส่วนโอ๋เนี่ยปกติก็เป็นคนซุ่มซ่ามอยู่แล้วอะนะคะวันนั้นก็คือปัดแก้วน้ำทั้งแก้วเลยหกใส่ขาพี่ตี๋คือเปียกไปทั้งขาอะค่ะเราก็พยายามขอโทษนะคะแต่เขาก็ไม่ถือสาไม่โกรธยิ้มๆเราก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นคนอารมณ์ดีเนาะจิตใจดีก็เลยรู้สึกประทับใจในตัวเขาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มชวนไปกินข้าวข้างนอกชวนไปดูหนังข้างนอกเราก็ตอบตกลงไปแล้วก็เราก็เริ่มคบกันค่ะ
ช่วงที่คบกัน
ก็ศึกษาดูใจกันมาเรื่อยๆ
มีทะเลาะกันบ้างเป็นปกติ
แต่ก็ทำให้เราผูกพันกันมากขึ้น
รักกันมากขึ้น
เราคบกันมานาน 11 ปีค่ะ
ผมคิดว่าทั้งผมและโอพร้อมทุกอย่างแล้ว ก็เลยตัดสินใจขอโอแต่งงานในวันวาเลนไทน์ปี 2557 ครับ
วิธีขอแต่งงานของพี่ตี๋นะคะ ก็คือใช้พวงมาลัย1พวงกับดอกกุหลาบ1ดอกมาคุกเข่าขอแต่งงานที่บ้านที่เราซื้อไว้ด้วยกันค่ะ
더 좋아 어디에 있든지
ที่ผมให้ดอกกุหลาบและพวงมาลัยก็เพราะว่าผมอยากให้ดอกกุหลาบเป็นเครื่องหมายของความรัก ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นเครื่องหมายของความเคารพ เพราะผมคิดว่าการใช้ชีวิตคู่ของเราทั้งสองคนเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยปัจจัยทั้งสองอย่างนี้ก็คือความรักและความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน
내 사랑해 그 말 그 말 그 말 한번 말해보는 니 널 사랑해 그 말 그 말 그 말 한번 들어보는 니 내게 와줘서 너무나 고마워. 내 곁에 네가 있는 게 넌 나의 사랑 baby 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 blue baby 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 blue.